สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าครูจะแชร์เทคนิคไอเดียดีๆนะคะ ในการตกแต่งเค้กวันเกิดนะคะ เทคนิคตกแต่งยังไง เริ่มต้นจากจุดๆไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กโดเรมอนกันเนาะ วันนี้จะทำเป็น2ชั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงครูจะทิ้งลิงก์ในเรื่องของการปาดไว้ให้นะคะ อันนี้ในวิดีโอนะคะจะเป็นเค้กไซส์ขนาด1ปอนด์นะคะ <coughs> จะประมาณนี้เนาะ แล้วครูก็จะผ่าครึ่งแล้วก็ปาดตรงกลาง แล้วแต่บางคนจะปาด1ครั้งหรือปาด2ชั้น ถ้าในวิดีโอนี้นะคะ ครูจะทำ2ชั้นนะคะ เขาก็จะดูสูงขึ้นมาเนาะส่วนอีกก้อนหนึ่งนะคะ จะเป็นก้อนที่เล็กนะคะ อันนี้ครูใส่พิมพ์ที่เป็นขนาด1/4นะคะ พิมพ์กลม1/4นะคะ <coughs> เราไม่ควรแนะนำที่จะครึ่งปอนด์ เพราะถ้าครึ่งปอนด์มาปุ๊บปาดครีมอีก เขาจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับที่เป็นขนาด1ปอนด์นั่นเองนะคะ ครูก็เลยจะใช้1/4นะคะ แล้วเราจะมาเริ่มทำกันเลยเนาะ ทีนี้เวลาในการย้ายเค้กค่ะ มันก็จะมีที่แซะที่มันเป็นหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนว่าบางคนสะดวกแซะแบบไหนนะคะ อันนี้ครูก็วางไปแล้วนะคะ มันก็จะมีบางจุดที่มันดูแบบเพเยอเพเยอแล้วก็คือ <coughs> มาเก็บงานอีกทีนะคะ แต่ครูไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าถ้าเราจะมีตัวการ์ตูนวางอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็จะบังเขาอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นี่ครูก็จะเก็บบางส่วนที่มันยังไม่สวยนั่นเองนะคะ เอาเนื้อครีมเติมลงไปค่ะ แล้วก็ปาด โอเคนะคะ <coughs> ค่ะหลังจากนั้นเนาะเดี๋ยวครูจะมาทำตัวที่มันเป็นแบบ หยดๆย้อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวครีมนะคะครีมที่เราปาดแต่ว่าเราจะตีไม่ตั้งยอดแข็งมากนะคะตัดปลายนะคะเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะในการตีในการสังเกตยังไงนะคะ โอเคนะคะประมาณนี้แล้วครูก็จะเคาะ เพื่อให้ตัวครีมสีขาวค่ะมันมีความย้อยๆลงนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีความ <coughs> ย้อยลงนะคะดูสวยๆงามๆนะคะ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวครูจะวางที่เป็นโดเรมอนนะคะเขาก็จะมี <coughs> หลายขนาดมากเลยนะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะตรงกลางนะคะครูก็จะยึด ด้วยหลอดชาไข่มุกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราอาจจะเอาครีมปิดหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวเดี๋ยวของครูก็คือ จะ วางที่เป็นโดเรมอน อยู่แล้วเขาก็จะปิดไปประมาณนี้นะคะ ค่ะประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย ค่ะหลังจากนั้นครูก็จะปักป้ายนะคะ แล้วก็จะมีเสียงเด็ก รบกวนเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ป้าย Happy Birthday นะคะ อันนี้ครูก็สั่งจาก Shopee เราจะมีเสียงเด็กนะคะ เป็นลูกของครูเอง น้องเกดเดี๋ยวคุณแม่ให้น้องเกดวาง ที่เป็น <coughs> น้องโดเรมอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ <coughs> น้องเกดมาวางตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง คุณแม่ให้ตัวหนึ่ง จับ วางนั้น โอ้โห เก่งจังเลย ตบมือหน่อยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำเค้กวันเกิดให้พี่เน่ใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวนั่งรอแม่ก่อน
ใช่
นั่งรอแม่ก่อนค่ะ
ไม่
น้
แม่ก็จะ
องเกดเหยียบไปทางโน้นก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องสอนนักเรียนก่อนนะคะ และอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นครีมสีขาวที่เราเหลือเนาะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนแบบก้อนเมฆนั่นเองนะคะ มันก็จะดูแบบ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะดูหวานๆเดี๋ยวไง เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปหน้าตรงให้ดูนะคะ เหมือนแบบก้อนเมฆเก๋ๆนะคะ แล้วก็จะมี ครีมเหลือ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่หัวบีบให้มันเป็นรูปทรงอะไรเพิ่มเติมอีกเราก็สามารถทำได้นะคะ ก็เพิ่มให้ดูแบบ เยอะๆนะคะ เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเอ่ย นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูจะถ่ายหน้าตรงให้ดูนะคะ